ของเราก็จะได้กินอาหารอย่างครบถ้วนแน่นอนนะคะ หลากหลายสารอาหารวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะ
ครับ อ่า นี่ตอนนี้พี่ควานนะครับ พี่ปิวแล้วก็น้องนุกนะครับ นี่ก็เข้าไปทำความสะอาดนะครับ
ทำสปา
อ่า ทำสปา
สปาผิวหนังหนังมัสซาจ
มัสซามัสซาจ ใช่ไหม
มัสซาจด้วยแปรงนะคะ
มัสซาจด้วยแปรงนะครับ
ด้วยแปรงนะคะ
วันนี้นี่ทำความสะอาดด้วยแปรงนะครับ เราใช้แปรงในการ
ขัดผิว
ขัดสีชวีวันขัดผิวให้กับพ่อพลายนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า ที่เห็นผิวดำสวยงามนะคะ มีความละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่มีคราบสกปรกใดๆเลย ก็เพราะว่าพี่ควานเนี่ยทำความสะอาดแบบนี้แหละนะคะอ่าใช้แปรงขัดนะคะ
ครับผม
ถามว่าช้างเชือกอื่นๆดูแลแบบนี้ไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้นะคะ จริงๆเรามีการแสดงช้างอาบน้ำด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าพี่ควานก็จะขัดถูผิวน้องช้างประมาณแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อาจจะใช้มือเปล่า อาจจะใช้แปรง หรือว่าบางทีใช้สบู่ช้าง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ เครือสะบ้าที่เราเรียก่ว่าเครือสะบ้านะครับ
ใช นะคะ สบู่ช้างก็คือเครือสบ้า เวลา เวลาที่เอามาขัดผิวช้างก็จะเหมือนมีฟองๆออกมาด้วยนะ
อ่า
อ่า
ช่วยช่วย
ซึ่งถือ
ช่วยป้องกันแมลงเนาะ
ใช่ค่ะช่วย
สรรพคุณ
ในการดูแลผิวนะคะ
ครับผม
ช้างนะคะ สำหรับเราไม่น่าได้นะคะ
<laughs> ใช่
เครือสบ้านะคะ
ผิวถลอกหมดพอดีอะสำหรับเรา
ถลอกปอกเปิกนะคะ
นี่ อันนี้ก็วันนี้อาจจะไม่มีภาพมุมสูงนะครับ เนื่องจากว่าโดรน
โดรนของเรายัง
ไร้เสียงวันนี้ของเรา
ยังไม่ได้ประกอบนะคะ ไม้ ไม้ ไม้เศร้านะคะ หรือว่าไม้ไผ่
ไม่เศร้า
ไม้ไผ่ในการที่เราจะเอาโทรศัพท์ไปมัดติดเพื่อทำโดรน ยังไม่ได้ผูกประกอบนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อาจจะได้ชมภาพมุมสูงในตอนช่วงไลฟ์สี่โมงนะคะ
อ่า
อ่าในวันนี้นะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็น อ่า ในส่วนของกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ นะมุมเล็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเห็นควานพี่ปลิวนะครับ นะ ขึ้นไป
อ่า พ่อพายสุดหล่อเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นทรายต่อเลย
ใช่
เป็นปกตินะคะ
มี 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 มีหลายท่านถามว่า แล้วที่อาบมา อาบ อาบน้ำมาเมื่อกี้ แล้วก็เครื่องหมาย
ก็
question mark
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ อาบให้สดชื่น อาบให้รู้ว่าได้อาบเฉยๆนะคะ หล่อเสร็จแล้วก็จะเล่นทราย แต่ช้างเล่นทรายแล้วก็เล่นโคลนนี่ถือว่าเป็นพฤติกรรมปกติอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มต้นที่จะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่มีหลังคาคะ ทำไมพื้นถึงไม่เทปูนคะนะคะ เนื่องจากว่าเราเลี้ยงเขาให้อยู่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ หรือว่าใกล้เคียงกับพฤติกรรมช้างป่านั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช้างอยู่ในป่าปกติก็ไม่มีหลังคานะคะ ไม่มีพื้นซีเมนต์ แล้วพื้นที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพเท้าของช้างเล็บของช้างเนี่ยก็คือพื้นดินนุ่มๆแบบนี้แหละนะ
ใช่ครับผม
อ่า
ซึ่งสังเกตดูวันนี้นะครับนะ ฝนก็ยังไม่ตกเลยนะพี่ปราณตั้งแต่เมื่อช่วงเช้า
ใช่ค่ะแต่ ร้อนมาก
นะครับ อากาศก็จะร้อน ซึ่งอันนี้นี่พ่อพลายชอบแน่นอนนะครับ
แดดแจ่มใสนะคะอ่าดูท้องฟ้าของเรา
แดดแจ่มใสแล้วก็ พี่ควานมาทำความสะอาดให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเรา pan ไปตรงที่นอนของเขานะครับ มีที่สามารถเห็นที่นอนของเขาได้ไหมเห็นที่นอนของเขา
อ่า
ของพ่อพลายนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี เลยนะ
ใช่ค่ะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมถึงไม่จำเป็นต้องมีหลังคานะคะเนื่องจากว่าพื้นที่เลี้ยงช้างเนี่ยน้องช้างจะอึฉี่ปริมาณเยอะมากต่อวันนะคะ
นี่ ครับผม
ดังนั้นพื้นที่ก็อาจจะเฉอะแฉะแล้วก็อาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีหลังคาแบบนี้เนี่ยแสงแดดส่องถึงนะคะ ในช่วงเวลากลางวันแบบนี้ก็จะทำให้เชื้อโรคโดนทำลายล้างไปนะคะน้องน้องช้างก็จะอยู่อย่างสุขภาพดีมีความสุขนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงเป็นการป้องกันด้วย ถ้าเกิดว่าช้างมีบาดแผลที่เท้า แล้วก็ยืนแช่อึแช่ฉี่แบบนี้นะคะ
ครับ
ก็จะติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นพื้นที่แห้งสะอาดแล้วก็แสงแดดส่องถึงเนี่ยดีต่อสุขภาพช้างที่สุดนะคะ
ครับผม นี่สบายใจเลยนะครับ ทั้งพี่ควานปลิวแล้วก็น้องนุกนะนี่
ใช่ค่ะ ใครเป็น
กำ
เอฟ ซี พี่ควานเราบ้างคะ
<laughs>
ได้ข่าวว่ามีคลิปใน TikTok นะคะ ดิฉันไปแอบดูอยู่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ส่งกำลังใจแล้วก็
ใช่ครับ
รักแล้วก็ชอบพี่ควานแล้วก็ทีมงานของเราทุกคนนะคะ จริงๆแอดมินของเรามีหลายสิบชีวิตมากนะคะในแฟนเพจ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอาจจะตอบช้าไปบ้างนะคะ ก็ขอความเมตตาให้กับแอดมินของเราด้วยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่า